สวัสดีครับสุระสินพาโชคน้ำพี่น้องมาตามแนวทางรับเงินล้าน งวดที่ผ่านมา 87 ตรงๆนะครับ งวดนี้ 16 พฤศจิกายนเฮาไปมาไปฟังไปตามน้ำกันนะครับ ว่าพี่น้อง
ค่ะ
เป็นจังไดเนาะแม่นวลรับเงินล้านเฮาเป็นจังไดครับ
ค่ะ
ได้มาไป
โทรคุยกับเซียนเพิ่นแล้ว
ได้แล้ว
ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว
เพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่ครับ
เพิ่นให้มาแล้ว
ขอเท่าความรับเงินล้านให้เขามาจากงวดแล้วครับแม่นวล
เข้ามา4งวดกับงวดวันที่1พฤศจิกา
ตะกี้มีแต่เฮ็ดเพิ่นน่ะเฮ็ดส่งมาแม่นวลซื้อเองแม่นบ่ครับ
ซื้อเองค่ะ
อ๋อบ่ได้
ที่แรกก็บ่ได้ติดต่อเพิ่นเดะเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าป๊าดเลขเข้ามาอั่นบ่ได้อั่นส่งให้ YouTube ตั่วนี่ว่าซั้นเพิ่นก็เลยส่งให้คุยกันส่งให้เลยซื้อนำเพิ่นถูกนำเพิ่นอยู่สองงวด
แสดงว่าอักเอาตัวสันแม่นวล
อักเอา เพราะว่าช่วงนั้นก็บ่อยู่บ้านเนาะ
ครับ
บ่อยู่บ้านก็เลยอั่นอักเอาแต่เจ้าของนี่ล่ะงวดว่างหั้นก็ได้อยู่
งวดว่าซั่นเขาตัวตรงอ๋อครับ
เข้า 87 เข้า 87
เขา ตรงๆเลยเนาะ
แม่น
อักเอาหลายงวดแล้วตัวนี่แม่นวลนี่
อักเอาแล้วสองงวด ที่เข้ามาอยู่สี่งวดสี่งวดแม่นวลได้ยินอยู่สองงวด
ว่ามันหางวดจำผิดตัวนี่บ่เป็นหยัง
สี่งวดนี่งวดที่ห้า
นี่งวดที่หาอันบ่
ที่ได้ติดต่อกับเพิ่นเดะนี่
งวดที่หา
แม่นบัดนี้งวดนี้ได้มาแล้ว
เพิ่นให้มาจากครูจากหางเนาะงวดนี้
งวดนี้ได้มาแปดหาง
ให้มาแปด
ที่จริงคันมันติดเลขดับอยู่สองคู่ <coughs> แต่แม่นวลบ่กล้าตัดออก
บ่กล้าตัดออก
เพราะว่ามันเป็นเลขแม่นวลมัก
เอาก็บ่เป็นหยังเพราะกองสลากมันบ่มีดับ
คันแม่นแม่นวลตัดออกมันสิเหลืออยู่แค่หกคู่
กองสลากเพิ่นบ่มีดับดอก
หกหาง จ้ะ
ตามนั้นเนาะแล้วเพิ่นมีเลขวิ่งเลขนั่นบ่ครับงวดนี้
คันแม่นเลขวิ่งก็สิแม่นวิ่ง8กับ7
คันวิ่งวิ่ง8กับ7แม่นบ่งวดนี้
แม่นวิ่ง8กับ7
วิ่ง8วิ่ง8กับ7
วิ่ง8วิ่ง7แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องเขียนลงดอกว่าซั้น
แต่ว่า เลขวิ่งนี่ติ
แม่นค่ะ เอาตัวเด่นไปเลยว่าซั้น
ถ้าพี่น้องมากก็วิ่ง8กับ7เนาะ
แม่น
สามตัวบ่มีเห็นบ่ครับ
สามตัวเพิ่นบ่เคยจับ
สามตัวไม่มีนะครับชุดสามตัวไม่มี
หรือ คัน ได้มาแบบมั่นใจก็เอามาจับกับของเพิ่นก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
คันมีหลักร้อยคันมีหลักร้อย
สำหรับหลักร้อย คันมีหลักร้อย
คืออาจารย์เพิ่นบ่ถนัด สามตัวเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยจับ
สอง
สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งนี่มี วิ่ง8กับ7
แต่บ่ได้เขียนลงให้เนาะ
เขียนลงอยู่
เขียนลงอยู่บ่
เขียนลงให้อยู่เลขเด่นเลขวิ่ง
โอเค เด่น8กับ7
แม่น
จับคู่มีตัวใดแน่เนาะครับอ่านให้ฟังแหน่
จับคู่ สำหรับรับเงินล้าน ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เนาะค่ะ เด่น8กับ7เด่นซ้ำกันค่ะ
เด่นซ้ำกัน
เด่นซ้ำกัน มักซ้ำกันว่าซั่น
ซ้ำกันติ
จับคู่ มี75 7 9 3 5 7 3 8 5 8 3 3 9 5 9มี8คู่
ครับ8คู่8หาง
ค่ะสำหรับ เลขที่ว่าเลขดับ มี73กับ59แต่แม่นวลผันมักบัดนี้แม่นวลเลยบ่ตัดออก
59กับ 73
เพราะว่ามันออกได้เนาะค่ะเนาะ
ของดับของเพิ่นเพิ่นออกมาให้เบิ่ง
ค่ะ
แม่นวลแล้วเอาเพิ่มใส่
เอาเพิ่มใส่ที่จริงของเพิ่นนี่มันสิเหลืออยู่แค่6คู่6หาง
ครับ
เหลืออยู่75 85 79 83 35 39สำหรับที่เพิ่นว่ามันดับน่ะแม่นวลมาจับใส่เพราะว่าแม่นวลมัก
ครับ
คือ73กับ59
73กับ59
แม่นค่ะ
มันบ่มีดับดอกกองสลากเนาะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
มีทุกตัว
คัน พร้อมอยากเบิ่งก็บอกแม่นวลเด้อ สิยกให้เบิ่ง
นะ
สำหรับงวดนี้ก็เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าแต่มันเข้ามาแล้วอีหลีสี่งวดติด
อาจารย์เพิ่นมั่นใจหลายปานใดงวดนี้ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจคือเก่า มั่นใจคืองวดว่างหันล่ะ
ครับ
งวดว่างหันก็เข้าตรงๆ87
งวดนี้เพิ่นก็คาดว่า
87 ตัวเดียว
เพิ่นเน้นให้ตัวใดครับแม่นวลงวดนี้
สิมา
งวดนี้เพิ่นเน้นให้มี75 85 79 83มี4คู่ ที่เพิ่นเน้น
สี่คู่สี่หาง
แม่นเลขติด7นี่เพิ่นสิเน้นให้คือ75กับ79
75 79
รับ เงินล้านเงินล้านนี่แสดงว่าดังทั้งอื่นมาแล้วนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
สำหรับติด8นี่85กับ83
อืมครับ
ค่ะ
อ่ะ เอายก
เนาะขอเบิ่งตัวเลขนะครับ
ครับพี่น้อง รับเงินล้านนะครับ
เห็นสู่ช่องบ่
ครับ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่ดอก
ตัวเน้นตัวนัก ตัวขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ 75 85 79 และ 83 ตัวนี้พันคูณพันคือเพิ่นว่าอีหลีบ่นี่ครับ
คันมี พอพันคูณพันก็คูณไปเลย
ครับ
แต่แม่นวลเน้นซื้อตัวเน้นบางหันมันบ่เข้าตัวเน้นแหม
สุดอักเอา
สุดอักเอาอักเอาได้อยู่บ่ได้หลายเพราะว่ามันบ่ถูกตัวเน้น
ครับ
บ่ถูกตัวเจ้าของมัก87น่ะมันบ่แม่นตัวเน้น
เด่น8และ7เด่นตัวเก่าตัวนี่บางหนึ่งคือว่าเด่นจังซี่แน่นอน
คันแม่นมาตามสูตรนี่เพิ่นก็ว่า มั่นใจ 1000% พู้นล่ะ
ครับ
จ้ะ
เอาก็ขอบคุณแม่นวลหลายๆครับเอาไปทางนั้นครับ
ครับแม่นวลแยก จังนี้จักหน่อย
เป็นได
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ นี่เป็นแนวทางรับเงินล้าน แม่นวลเป็นผู้นำเสนอ ทางอาจารย์เพิ่นฝากมาให้แม่นวลเว้าให้นะครับเอาพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ชอบจัดขัดผ่านเอาขอบคุณแม่นวลหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นั่น